หลังการระบาดโควิดรอบสามผู้สื่อข่าวก็ได้ออกตระเวนสำรวจย่านซอยทองหล่อและซอยเอกมัย ในยามรัตติกาลจากที่เคยแออัดวุ่นวายสุดๆของเมืองหลวงแห่งนี้ปัจจุบันสภาพก็อย่างที่เห็นอย่างที่เป็น จากสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า ระบาดรอบที่สามในประเทศไทย ข่าวก็แจ้งว่ามันเป็นโควิดสายพันธุ์อังกฤษ และมันถูกเผยแพร่กระจายออกไปจากย่านซอยถนนบันเทิงแห่งหนึ่งของเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร โดยกลุ่มนักเที่ยวผู้มีเงินมียศมีชั้นมีตำแหน่งทางสังคมในขณะเวลารายงานข่าวชิ้นนี้ เวลานี้ทั้งนักดนตรีดารานักแสดงนักร้อง ดีเจ วีเจ และนักการเมืองบางคน ล้วนได้รับการแพร่เชื้อมาจากแหล่งแห่งซอยทองหล่อที่เวลานี้ถูกปักหมุดหลุดธงว่าเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดโควิดระลอกใหม่ แล้วก็มีการโชว์ข้อมูลประจำตัวบนไทม์ไลน์ในมือถือของแต่ละคนที่ติดเชื้อให้กับสาธารณชนได้ดูกันว่าเฉียดสัมผัสกับใครคลุกคลีตีมงอยู่กับผู้ใดบ้าง
Áno.
ให้ได้รับรู้ให้ได้เข้ารับการตรวจเช็ครักษากัน แต่ แต่ก็มีคนดังเซเลบทางสังคมบางคนไม่ยอมเปิดเผยไทม์ไลน์ของตัวเองให้ทราบ จะด้วยเหตุผลคนใดยังไม่รู้ เลยเกิดการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นๆอย่างฟุ้งกระจายไปทั่วทุกสังคมทุกสารทิศของประเทศ ซึ่งเวลานี้ก็อยู่เพียงแค่จิตสำนึกของเขาผู้นั้นแหละว่าตัวเองเป็น ไม่เป็น หมายถึงโควิดรอบสามและจะปกป้องสังคมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือไม่ ตอนนี้อยู่ที่จิตสำนึกของเขาเท่านั้น หลังการระบาดโควิดรอบสามผู้สื่อข่าวก็ได้ออกตระเวนสำรวจย่านซอยทองหล่อและซอยเอกมัย ในยามรัตติกาลจากที่เคยแออัดวุ่นวายสุดๆของเมืองหลวงแห่งนี้ปัจจุบันสภาพก็อย่างที่เห็นอย่างที่เป็น